ครับครึ่งหลังครับแหลมาแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ ร้านเพื่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ พงสุวรรณจากซ้ายมาขวาครับ ลูกนี้ไหลมายี่สิบร้านเพื่อนลองหมายเลขสิบสามแต่ติดบล็อกเจ้าปุ้มครับแม่ โอ้โหลูกนี้ ร้านเพื่อนยกบอลมาหมายเลขสิบสี่ง้างแม่ไหลบอลอยู่ครับสิบสาม ร้านเพื่อนยังครองบอลครับ ครึ่งหลังมาครับเริ่ม เสริมเกมลุกแล้วครับแม่ ยังครองบอลครับ ยกบอลมา ติดเจ้าฮาร์ด พงสุวรรณครับเจ้าเอเจ้าเอพาบอลมาดึงบอลกลับครับช็อตนี้ มองไหลบอลมาไหลที่เจ้าแฟงเจ้าแฟงเบิ้ลไปให้ฮาร์ดฮาร์ดทำไงไม่ลูกนี้ โอ้โหลูกนี้เจ้าฮาร์ด โอ้โหแม่ร้านเพื่อนตัดบอลได้มาแล้วแม่อาศัยจังหวะผิดความผิดพลาดนะช็อตนี้เตะบอลไม่โดนนะเจ้าฮาร์ด แม่เกือบเสียประตูเลยฮะ อย่างนี้ ด้วยสภาพสนามนะฮะมันค่อนข้างมันไม่ค่อยเรียบนะครับ เจ้าฮาร์ดเบิ้ลบอลไหมเจ้าเอเอพลิกบอลแม่แต่ลูกนี้บอลมันลั่นออกมานะ
จะเล่นซ้ายมันไม่ไปซ้ายนู่นอ่ะถ้ามันมันรู้บ้างอ่ะกลาง
เป็นลูกทุ่มของร้านเพื่อน สิบสามใหม่ยังดึงดึงบอลอยู่ครับตอนนี้หมายเลขสิบสามคลองบอลมองอย่างนี้ ยึกยักอยู่ครับตอนนี้แม่ยังอยู่แดนกลางไหลบอลมาแม่ลูกนี้สั้นไปไหมลูกนี้ยังแก้ไขมาได้ครับไหลมาฝั่งซ้ายหมายเลขสามสี่
เรียกบอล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 ดิเรียกบอล
สามสี่ ยัดให้กลางแล้วสิบสี่สิบสี่ของบอลครับตรงนี้ โอ้โหพื้นที่มีแม่ ยิงไม่ดีครับลูกนี้
อันเนี้ยชุดตัวจริง เมื่อกี้ชุดน้องมันลง
ระวังหมอ
ร้านเพื่อนเริ่มเร่งเกมแล้วครับตอนนี้
ไอ้พวกนี้เป็นนักเตะนะ
เร่งเกมลุกครับ
หมอเอเหมือนกัน
เพื่อจะเอา
หมอเอนั่นดิวิชั่น
สกอร์คืนให้ได้ครับ
ไทยลีกสี่
ตรงนี้ไหลบอลไปที่เจ้าปุ้มหลังฮาร์ดแม่ลูกนี้ช้าไปนิดนึงครับโดนฉกบอลไปลูกนี้ร้านเพื่อนยัดบอลมาแม่
ขยับขยับ ปล่อยออกก็ได้ปล่อยออกก็ได้
ยังติดครับยังติดหัวของเจ้าปุ้มครับออกข้างไปครับ
ขยับขยับให้เพื่อนเห็นดิ
หลานเพื่อนทุ่มบอลมายัดเอ้ยลูกนี้อือหือ เจ้าเอยังตัดบอลได้ แต่ยังอยู่ในแดนของพงสุวรรณตอนนี้ ไหลบอลมาหมายเลขสิบสาม
ถ่ายเร็วถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
หลานเพื่อน สิบสามสี่แม่ใจไม่ดีครับลูกนี้
น่ายิงยัดเข้ามามากกว่า เบอร์เจ็ด
แม่ครึ่งหลังมาร้านเพื่อน เกมลุกแกมา ชุดใหญ่เลยครับ พงสุวรรณครับ เจ้าใหม่เปิดบอลมาจะให้เจ้าเจ๋งแม่ลูกนี้